แบบเรียนกอไก่อนุบาล กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา ขอควายเข้านา ขอคนขึงขัง ขอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี สอโซ่ล่ามที ชอกระเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชดาสวมพลัน ตอปะตักหุนหัน ทอฐานเข้ามารอง ทอนางมนโทหน้าขาว ทอพุทธเท่าเดินย่อง นอเนนไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอพึ่งทำรัง ฟอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา สอสลาเงียบเหงา สอฤษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุราท่าพยอง ออ่างเนืองนอง หอนกฮูกตาโต